ครัวคุณต๋อย
เสนอโดย เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยเอากันตรงๆเลยนะคุณณวัฒน์มันมาจากญี่ปุ่นใช่ไหม
ครับผม แน่นอนครับไดฟูกุ
ชื่อชื่อก็ใช่แล้วอ่ะ
ใช่ไหม
ไดฟูเซ
แน่นอน
เออ
โอ้ซิเซ
เวเวลาที่เราทานทุกคอร์สเสร็จแล้วเขาจะตบด้วยเนี่ยฮะ
เด็ด
อ๋อเหรอโอ้หน้าแตกเลยเนี่ยฮะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่และในช่วงเทศกาลในช่วงเทศกาลช่วงที่เป็นหน้าสตรอเบอรี่เราจะได้กินไดฟุกุที่เป็นสตรอเบอรี่แบบนี้สดๆที่
สดสด
ใช่
ญี่ปุ่นเลย
ใช่
คือ
คิดถึง
ใช่ไหมคิดคิดถึงไหม
อยาก อยากไปญี่ปุ่น
เขาเปิดแล้วนะเขาเปิดแล้วนะเขา
เขาเขาแต่เขา
อ๋อ
เขาเปิดแล้ว
แต่เขาไม่ให้คนไทยเข้า
ให้แล้วให้แล้วเขาเปิดแล้ว
อ๋อเหรอครับ
เขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วถ้าเกิดคุณอยากไปคุณว่ายน้ำไปได้เลยว่าย
ว้าว
โอ้ไม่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 
ว่าย
ข้ามทะเล
ไม่ไม่ไม่
ว่ายไปว่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงเดี๋ยวก็ถึง
ไปฮะ
วันนี้ขนมที่จะสอนเนี่ยชื่อว่าไดฟูกุสตรอเบอรี่
ครับ
อย่างที่เขาพูดกันแล้วล่ะครับหน้า ผลไม้อะไรญี่ปุ่นก็จะต้องคิดว่าจะทำอะไรกับมันดีไม่ใช่แต่สตรอเบอรี่
ใช่
ครับ
เขาคิดทุกอย่างจริงๆทำไปหมดเลยแต่ว่าอันนี้เป็นอันที่ได้รับความนิยมสูงสุด
มีส้มส้มอะไรเต็มไปหมดเลย ครับ
คือไดฟูกุสตรอเบอรี่มันเป็นอย่างไรมันแตกต่างอย่างไร
ครับผม
วันนี้ร้านร้านนี้จะมาสอนเราว่าจะต้องทำกันยังไงขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณนันทจิตเซนบัวจากร้าน Happy Four House ครับ
อ้าวสวัสดีครับค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ใจเย็นๆนะฮะ
กำลังท้อง
สวัสดีค่ะ
คุณเดินมาสองคน
อ่าอ่าครับ พี่เขาต้อนไดฟุกุไว้ด้วยครับพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่เขาไม่ได้ซ่อนเขาไม่ได้ซ่อนคือเขาท้องอืด
กำลังท้อง
เขาซ่อน
ท้องอืดท้องอืด
ไม่ใช่กำลังตั้งท้อง
ตั้ง
เขา
ตั้ง
ท้องกี่
ซ่อน
ท้อง
เดือนแล้วคะ
เจ็ดเดือนแล้วค่ะ
เขาซ่อนน้องไว้
เจ็ดเดือนแล้ว ฟังแล้วน่ารักมากเจ็ดเดือนแล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะแต่ว่าถ้าให้ถ่ายเนี่ยดูท้องกลมขนาดนี้อย่างนี้ก็ลูกคนแรกใช่ไหม ไม่ใช่ฮะ
ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ฮะ คนที่ห้าฮะ
โอ้ตายแล้ว
นี่เห็นไหมเห็นไหมทุกคนจะต้องตกใจ
ไม่
ไม่ต้องอุทานนี้เลยไดฟุกุทั้งวันเลยอ่ะ
สองคนนี้ก็เยอะสามคนนี้ก็เกินคาด
แต่ในสมัยนี้ท่านผู้ชมมีลูกห้า
มาตั้งห้า
ห้าคน
คนน่ะ
ก็ขออีกคนแล้วกันตั้งทีมวอลเลย์บอลไปเลย
อ๋อคือเขาน่ารักมาก
คนเหรอ
ห้าคนค่ะ
เลยและ ตลกมากเลยตอนที่ตั้งชื่อร้านน่ะร้านมันชื่อ Happy Four House
เราต่อไปยังไง
ตั้งให้ลูกสี่คนไง
อ่า
ตอนนี้พอเสร็จมามีอีกคนนึงก็บอกจะต้องเปลี่ยนเป็น Happy Five House เขาบอกไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าจำไม่ได้จะเปลี่ยนเป็นจะเปลี่ยนเป็นเมื่อข้อแล้วนะเป็น
เป็น Happy Four Plus ค่ะ
เฮ้
เออ
ย
อ๋ออ่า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 
เดี๋ยว
ไดฟุกุมากเลย
Plus ก็คือบวกไปอีกหนึ่ง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวคุณพี่คุณพี่พึ่งคุณพี่ตัดสินใจให้ดีว่าจะปิดอู่แค่นี้แล้วถึงจะ plus นะ
ปิดไหมห้านี่พอยัง
พอแล้วค่ะพอแล้ว
เอองั้น plus ได้
พอแล้วยังเออ
ขออนุญาตถามด้วยนะฮะ
เออ
ค่ะ
ผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คนครับ
ผู้หญิงสี่ค่ะ
นั่นไง
อันเนี้ยอันเนี้ย
และคนนี้ได้ผู้ชาย
นั่นไง
อ๋อเธอรออยู่
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
คือเรื่องมันมีเหตุผล
เข้าใจแล้ว
มันเป็นความพยายามคนที่หนึ่งเป็นผู้หญิงว่าสามีก็บอกเออเดี๋ยวคนที่สองเราได้ผู้ชายเนอะเนอะภรรยาก็ฆ่าฆ่าฆ่า
อ่ะ
ตึง ผู้หญิงสองอ่ะ สามีก็บอกคน
คน
คนที่สาม
ไม่ไม่มันก็ไม่ได้พูดเงี้ยคนที่สามนะน่าจะเป็นผู้ชายนะภรรยาก็
ที่สาม เออ
ค่ะ
ค่ะ
เสียงมันค่อยลงมานะ
เออ
ออกลูกมาผู้หญิงอีกสาม
ปึ้ง
สามสาวแล้วนะ
ภรรยามาก็ไอ้สามีก็มาบอกว่า คนที่สี่
ปากสั่นละ
เราคงจะได้ผู้ผู้ชายนะเมียตอนนี้เมียตอบชัดเจนเลย
ว่า
ฉันไม่รู้ แต่คราวนี้ได้แล้วนะห้าคนเลยนะฮะ Happy Four House อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ซอยบ้านกล้วยค่ะ อยู่บางบัวทองนะคะ หมู่บ้านศิลปการพาร์คหนึ่งค่ะ
ครับผม
ทำที่บ้าน
ทำที่บ้านทำไมหนูขึ้นมาทำไอ้ไดฟูกุสตรอเบอรี่หนูชอบเหรอคะ
ค่ะ เออจริงๆแล้วเป็นลูกๆที่ชอบมากกว่าเขาชอบทาน
นี่ นี่
แล้วก็เริ่มจากทำเองทานเอง
ที่บ้าน
ที่บ้าน แล้วก็ลองทำให้คนอื่นทาน
อ่า
จนเด็กๆก็เอาไปขายที่โรงเรียน
เออ
โอ้
ขายไปขายมา เอ๊ะ ช่วงปิดเทอม มันจะเงียบไป เพราะว่าเด็กปิดเทอม
ฮะ
ลูกสาวก็เลยทำเป็น ไอ จี ขึ้นมาแล้วก็ค่ะ
เออ
ก็เลยลงขาย
ลูกสาวทำเป็นไอจีลงขาย
ใช่
ลูกสาวอายุเท่าไหร่
สิบแปด ค่ะ
นี่
โอ้ยโอ้โห
โอ
คน้โต
ค่ะ คนโต
เดี๋ยวนะสิบ
สิบแปดแล้ว
สิบแปดค้าขาย
ทำไม
ผมเนี่ยอยากจะบ้า
แล้วเหรอ
ไม่
ตายเลยนะฮะเนี่ยโอ้โห
ไม่ดูดูเหมือนเขาก็อายุยังไม่เยอะ
ดูแม่ดิแม่ยังดูเด็กๆอยู่เลยลูกสาวคนโตสิบแปดแล้วแล้วมันก็ขายดีท่านผู้ชมขายดีขายดีเราก็เลยไปลองชิมเฮ้ยอร่อยเลยเอามาสอนท่านผู้ชมว่าเขาทำกันอย่างไรแต่ท่านดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวท่านจะตัดสินใจเองว่าจะไปซื้อเขากินหรือว่าทำเองดีนะฮะไดฟูกุสตรอเบอรี่ครับ
หรือว่าจะทำเอง
นี่คือ Happy Hour ไอ้ Happy Four นะ Happy Four นะครับขอโทษ Happy Four House นะครับนี่นี่นี่ลูกสาวใช่ไหมคะ
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวนะคะอ่ะเริ่มต้น
จริงๆ อันนี้ใช้เป็นถั่วแดงนะคะ ถั่วแดงใช้สองชนิดก็คือถั่วแดงไทยกับถั่วแดงญี่ปุ่น
ในสัดส่วน
สองอย่างสัดส่วนคือ ห้าร้อย กรัม
ทั้งคู่
ทั้งคู่ค่ะ
อย่างละห้าร้อยกรัม
ใช่ค่ะ เราก็เอาไปล้างให้
ล้าง
สามถึงสี่ น้ำหรือว่าล้างจนใส เพราะแล้วแต่รอบว่าถั่วมามันความสะอาดไม่ต่างกัน
ครับ
ก็ล้างจนน้ำใส
ใช่
ค่ะ
ล้างให้สะอาดอะว่าง่ายๆล้างจนน้ำใสเลยโอเคครับครับ
ใช่ค่ะล้างให้สะอาดใช่ค่ะ แล้วเราก็นำถั่วอันเนี้ยค่ะ ไปแช่ในน้ำหนึ่งลิตร สองชั่วโมง
ครับผม
ที่แช่ สอง ชั่วโมง เพราะเราต้องการสีและให้สีในน้ำ
อย่าให้มันยังอยู่ให้มันยังอยู่
ใช่ค่ะ ให้น้ำมันยังอยู่ เพราะจะช่วยสีด้วย
โอเค ครับผม
แล้วก็เอ่อเคี่ยวจนนุ่มประมาณสอง
เอาไปเคี่ยวไฟอ่อนๆ
ใช่ค่ะ สองถึงสาม ชั่วโมง
เอาแค่เคี่ยวจนนุ่มเท่านั้น
ใช่ค่ะ ก็เคี่ยวไปจนมันจะเป็นเนื้ออย่างนี้เละๆ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย สามร้อย กรัมเคี่ยวต่อไฟอ่อนอีก
ครับ
หนึ่ง ชั่วโมง
อีกหนึ่ง
ใช่ค่ะเนื้อก็ค่ะ
ครับเป็นสามแล้วอืม
ก็จะได้เป็นเนื้อที่มัน
เนี่ยท่านผู้ชม
ร่อนออกจากกระทะเป็นแบบนี้เอาแค่ร่อนนะคะไม่แห้งใช่ค่ะ
เอาแค่ร่อน ไม่แห้งกว่านี้ไม่เอาไม่เอาเอาแค่ร่อนออกจากกระทะนี่นะครับอือฮึ
ใช่ ค่ะ แล้วเราก็พักให้เย็นแล้วก็เอาไปห่อกับสตรอเบอรี่ที่เราล้างทำความสะอาดและต้องเช็ดให้แห้ง
ครับ อืม
ค่ะ ห่อจนมิดนะคะ ห้ามให้สตรอเบอรี่
แล้วแต่ลูกลูกใหญ่ก็ห่อใหญ่ลูกเล็กก็ห่อเล็กอ่าแล้วแต่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ห่อ
ต้องมิดเลย
ต้องมิดค่ะ ไม่ให้เนื้อสตรอเบอรี่ออกมา
ครับผม
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเตรียมแป้ง
ครับ
อย่างแรกเราก็เริ่ม เอ่อ เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะหนึ่งกิโล
ครับ ครับ
แล้วก็แป้งเค้กอีก หนึ่งร้อย กรัม อันนี้ใส่ไว้ในเครื่องรอเลย
ครับ
แล้วก็เป็นส่วนผสมของเหลวคือน้ำเปล่า แปดร้อย
ครับ
นะคะ แล้วก็ เอ่อ จะมีแบะแซ แบะแซเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย กรัม
อืม
แล้วก็จะเป็น น้ำสตรอเบอรี่เข้มข้น อันนี้อยู่ที่ สองร้อย
สองร้อยกรัม
ค่ะ แล้วก็มีเนยสดอีก สองร้อยเป็นเนยจืดนะคะ
เป็นเนยจืด อีกสองร้อย
ใช่ค่ะ ก็กวนไฟแค่อ่อนๆ ไม่ต้องแรงมาก
ไม่ได้เดี๋ยวมันไหม้เอาให้เข้ากันเอาแค่เข้ากัน
ใช่ เดี๋ยวมันไหม้ค่ะเข้ากันแล้วก็ปล่อยให้มันเดือด
นะฮะ
แล้วก็มาเทใส่ในส่วนผสมที่เป็นแป้ง
ครับ
ตีต่อแค่ประมาณไม่เกิน ห้า นาที
ไม่เกินห้านาที
ใช่ค่ะ ให้ดูว่าเนื้อสัมผัสเป็นเหมือนหมากฝรั่งจะยืดๆค่ะเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันจะนุ่ม
เนี่ย เนี่ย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 เป็นอย่างเงี้ยอืม อืมฮึอืม อ่ะ
ค่ะ แล้วเราก็เอามาพักให้แป้งมันพออุ่น
ไม่งั้นมันทำไม่ไหวอ่า
ใช่ค่ะมัน มันจะนุ่มมาก เราก็ใช้ไม่ให้มันติดมือคือใช้แป้งนวล
อ่ะ ช่วยมาจับไว้
ค่ะใช่ค่ะ ใช้แป้งนวล แล้วเราก็ตัดสัดส่วนตามขนาดของลูกสตรอเบอรี่ที่เราห่อเอาไว้
ต้องมาห่อต่ออีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ มาห่อ
อ่าฮะ
แล้วก็หุ้มให้มิดเลย
อ่า
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เราก็ต้องเอาไปคลุกนวลอีกรอบหนึ่ง
อ่า
ค่ะ คลุกนวลอีกรอบหนึ่ง
คลุกนวลอีกรอบคลุกอะไรคลุกนวล
ใช่ค่ะ เอ่อ แป้งนวลก็คือแป้งข้าวโพดนะคะ
แป้งนวลอ่าฮะอ่าฮะแป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพด ค่ะ แล้วก็เตรียมเข้าตู้เย็นเพื่อให้ทุกอย่างมันเซตตัวประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ แล้วก็ออกมารับประทานได้เลยค่ะ
ออกมาก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วขนมไดฟูกุสตรอเบอรี่ครับ
ค่ะ
อ๋อแป้งสุกแล้วเหรอ
อ่าตกลงจะทำกินเองไหมฮะไม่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 ฮะไม่เลยเหรอฮะ
อ๋อไม่ทำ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 
ต่อไปนี้จะกินเขายังมีคุณค่ามากเลยใช้เวลาโอ้โห
คุณมันมีคุณค่ามากตรงไหนรู้ไหม พอเป็นคนไทยไงพอเป็นคนไทยอันนี้ผมชื่นชมจริงนะพึ่งเนี่ยผมชื่นชมเพราะอะไรวะพอเป็นคนไทยสตรอเบอรี่มันมีหลายชนิดใช่ป่ะ
ฮะ ครับ
ใช่ค่ะ
ญี่ปุ่นก็มีสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นอ่ะแต่พอเป็นคนไทยทำมันมหัศจรรย์มากที่จะได้กินของเธอเพราะว่าเล่าเรื่องสตรอเบอรี่
ฮะ
คือสตรอเบอรี่เนี่ย เอ่อ ของเราเนี่ยจะมีขายตลอดทั้งปี เพียงแต่ว่าช่วงฤดูของสตรอเบอรี่ไทยเนี่ยมันจำกัด
อืม อืม
เพราะมันมีแค่ช่วง เอ่อ ปลายปีแค่ สามสี่ เดือนแค่นั้น แต่อันเนี้ยที่เราใช้มีทั้งปีคือเราใช้เป็นสตรอเบอรี่นำเข้า
ใช่ อืม
แต่ถามว่ารสชาติเนี่ยจะสู้ สู้สตรอเบอรี่ไทยไม่ได้
อ๋อเหรอ
ฟังแล้วตกใจไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ฟังแล้วตกใจไหมเรื่องจริงจริงๆนะท่านผู้ชมสตรอเบอรี่ไทยอร่อยกว่า
เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ ด้วยเนื้อ
แต่มันเล็กนิดเดียว
ใช่
เนื้อ เนื้อสัมผัสก็ดีกว่า
ใช่
ค่ะ
มัน
พันแปดพันแปดศูนย์ป่ะครับ แปดศูนย์อร่อย
พันแปดสิบ
พันแปดศูนย์
ใช่
หมายถึงเขาชื่อพันธุ์เขาบอกชื่อ
อ
ชื่อพันธุ์สตรอเบอรี่ครับ
พันแปด
๋อ
ใช่ไหมฮะ
มันมีหลายพันธุ์ครับสตรอเบอรี่เนี่ยมีตั้งแต่ลูกเล็กกระจิตเดียวลูก
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ใหญ่ขึ้นมาลูกใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ใหญ่
แต่เราจะเลือกไซส์ เราจะต้องเลือกไซส์ค่ะ
เลือกสายใช่เพราะคนคนทานจริงๆอ่ะไม่ค่อยค่อยเข้าใจยิ่งใหญ่เท่าไหร่ยิ่งชอบนึกว่ามันมันโอ
เลือกไซส์เอา
ไม่
เคแล้วแต่คนนะแต่ว่าจริงๆแล้วเธอเล่าให้ฟังว่าทำได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ทำได้ค่ะ แต่ว่ารสชาติของแต่ละพันธุ์เนี่ย
เออไม่เหมือน
ก็จะต่างกัน
อืม
ค่ะ บางทีลูกช ลูกค้าก็จะแบบ เฮ้ย ทำไมรอบนี้เปรี้ยวจัง ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย เอ่อ มันก็เป็นที่พันธุ์สตรอเบอรี่อีก
ใช่
อยู่ที่สตรอเบอรี่อะเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
แล้วเรานำเข้านำเข้าจากออสเตรเลียนำเข้าจาก
อยู่ที่สตรอเบอรี่ด้วย มีออสเตรเลีย เอ่อ มีนิวซีแลนด์ค่ะมีเกาหลีค่ะ
อืม อืม
เอ่อ อเมริกาค่ะรอบมันก็จะเวียนไป
อืม
แต่
เรียน
อ๋อ
พอถึงหน้าของไทยเนี่ยเราก็จะใช้ของไทย แต่เราต้องคัดไซส์
ใช่
โทษ
ค่ะ ต้องคัด
ที่มันใหญ่หน่อยเดี๋ยวต่ออีกนิดเดียว
ผมย้ำอีกทีได้ไหม อ่ะครับ
แต่ของญี่ปุ่นไม่ได้ซื้อ แพง
แพง
ใช่
อ๋อ แพงซื้อไม่ไหวจริงๆ
แพงแพงจริง
ใช่ค่ะ
ซื้อไม่ไหวจริงๆลูกหนึ่งนะเอาอร่อยอร่อยญี่ปุ่นลูกเดียวนะสองร้อยกว่าบาท
อืม
ใช่
ตายแล้ว
ที่ญี่ปุ่นนะไม่ใช่ที่เมืองไทย
อ่า
ใช่ค่ะ
ถ้าเมืองไทยลูกอร่อยที่ว่านั้นมาถึงเมืองไทยลูกละห้าร้อยบาท
ใช่
โอ้ลูกละ
ตายแล้ว
ลูกละกินไหวไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไหว
แล้ว
พี่พี่ขายทินไดฟูกุไปเอาละขายเท่าไหร่ล่ะอ๋อลูกละแปดร้อยห้าสิบใครจะซื้อ
ไม่ไหว
เอาละฮะเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าฮะว่าเป็นยังไงอ๋อแต่วิธีกินไดฟูกุมีอย่างหนึ่งอย่างสำคัญมากห้ามกัดเด็ดขาดนะครับ
ได้ค่ะ ใช่
ต้องผ่าครึ่งอย่างนี้กิน
ทั้งคำเลยเหรอฮะ
ต้องผ่าอย่างนี้ฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านไปกัดปุ๊บสตรอเบอรี่มันจะไหล
ผ่าครึ่ง
อ๋อ
ข้างในมันจะบรึดบรึด
อ๋อ
ใช่ค่ะก็จะได้ทานแต่แป้งกับไส้
นี่นี่ สตรอเบอรี่มันจะหายแบบนี้ฮะไดฟูกุเอาเลยฮะ
อันนี้หนูกินตั้งอัน
อีกอย่างหนึ่งแป้งร้านเราเนี่ยแช่ตู้เย็นยังไงก็ไม่แข็ง
เดี๋ยวให้ดูให้ดูนะครับอันนี้เป็นขอบแป้งทั้งหมดแล้วข้างในนี่คือถั่วแดงนะครับ
จะนุ่มอยู่ตลอดเวลา
ไม่เคยนึกว่าจะอร่อย
ที่อยู่รอบสตรอเบอรี่นี่คือถั่วแดงและนี่คือเป็นตัวสตรอเบอรี่เลย
ไม่เคยนึกว่าจะอร่อย
โหยหอม
หอมไหมคะ
เอางี้ดีกว่า
<chuckles>
ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะอร่อย
ใช
จริง
่
ไม่เคยเลยด้วย
เป็นขนมชนิดเดียวที่หนูเห็นแล้ว
ผมอยู่ไปญี่ปุ่นมาเนี่ยในชีวิตในชีวิตผมไปเป็นพันๆก็เหมือนเป็นร้อยนะเป็นร้อยครั้ง
เหมือนอาเหมือนหนูอะอาเหมือน
ไม่เคยกินเลยแล้วไม่เคยคิดว่ามันจะอร่อยด้วย
ใช่ จริงหนูก็เป็นคนไม่ไม่คิดว่ามันจะอร่อย
แต่มันอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
มันอร่อยจริงๆเคยขอบคุณด้วยทั้งหอม
ไม่กำลังจะบอกว่า
สตรอเบอรี่ดีมากเลย
อืม
แกทำแป้ง
เออ
กับถั่วเนี่ยชนะเลิศไปแล้ว
ชนะเลิศชนะเลิศ
ใช่ค่ะ
ใช่
ชนะเลิศไปแล้ว
คุณผู้ชม
คุณคุณคุณณวัฒน์รู้ไหมก่อนออกรายการผมบอกว่าทำไมทำไมคุณต้องเอาแป้งสองอย่างถ้าไอ้ไม่ทำไมต้องเอาถั่วญี่ปุ่นและถั่วไทยผสมผมบอกเธอจนนะเด็กเขาบอกไม่ใช่
ขนลุกเลยดูดิ อืม อ่ะ อ่ะ เพราะ
เขาบอกว่าอาต๋อยขาเวลาที่เอาถั่วไทยผสมด้วยอร่อยกว่าจริงๆค่ะ
จริง
ค่ะ
เธอพูดคำนี้
หนูคุณผู้ชมหนูบอกว่า
จริง
เออ
หนูเคยไปกินที่ที่ญี่ปุ่นแล้วรู้สึกว่ามันไม่อร่อย
เออ อืม
หนูก็เลยไม่กินอีกเลยแต่วันนั้นมาถึงวันนี้หนูไม่ได้กินอีกครั้งนะครับกับ
อืม
Happy Four House
อืม
ขนมไดฟุกุสตรอเบอรี่เต็มใจให้ครับรับเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
โอ้ยินดีด้วยมาก
อร่อยจริง
อร่อยจริงครับ
อร่อยจริง
มหัศจรรย์จริงๆ
นิ่งมาก
ซื้อไปฝากใครก็ซื้อเถอะ
น่ารัก
นิ่ง
แล้วถ้าไปที่ไหนไม่เจอไปได้เลยครัวคุณต๋อยยกทัพต้องยกกับผม
ยกทัพ
จริงจริง
อย่างนี้ผมไม่ยอม
ไม่ยอม
ผมไม่ยอมอร่อยจริงๆ ขอบคุณคุณณัฐจิตขอบคุณร้าน Happy Four House ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด ผมมหัศจรรย์จริง
แป้งเขาอร่อยแป้ง
โหแป้งแป้งยังหวาน
เออ
เขาอร่อยมาก
อยู่ในปากอยู่เลย
อร่อยจริงท่านผู้ชม
แป้งอร่อยมาก
เอ๊ะหนูหนูไม่หนูไม่เข้าใจว่าอาเหลืออีกครึ่งไว้ทำไมไม่เข้าใจ
เอาคุณตายละ
ไม่เดี๋ยวจะไปแบ่งให้
ลาไปก่อนจบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ทั้งโลกเขาพูดถึงที่นี่ครับ
ใช่ครับ
วันนี้อร่อยแถวนี้เราจะพากันไปที่
เยาวราช
เยาวราชคือมันเป็นความเก่าแก่ท่านผู้ชมแปดสิบปีนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับ
ย่านเยาวราชหาใครกินแทนเขายากมาก
อืมงั้นก็ต้องลองเลยครับ
อ๋อนี่
เนื้อปลาหมอทะเลลวกนมสดครับ เป็นเมนูหนึ่งซึ่งแบบว่ามันหากินยากมาก
น้ำซุปของเขาสุดติ่งกระดิ่งแมว
หอเจี๊ยะจริงๆเลย
เด็ก
โอ้สิ
ดูปลาดิ
วันนี้ห้าสิบสี่กิโล
ห้าสิบสี่กิโล